ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง สวนก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสวนทุเรียน แต่กระปลูกกล้วยแซมพี่น้อง พอเป็นร่มเงาต้นทุเรียน ทุเรียนยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยพี่อะ งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยทุเรียนก็ได้ ได้สองปีอันนี้ สองปี ได้การอยู่ พี่ตาได้กินหมากอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย ใครเนี่ยอยู่ แต่ละต้น มีต้นกล้วยปลูกต้นกล้วยแซมน้ำ ก็ได้เงา ร่มเงาให้ต้นทุเรียน ต้นนี้บ่ใหญ่เท่าไดต้นนี้ นี่ นี่ บ่เท่าใด อู้นต้นใหญ่อยู่พุ่นต้นใหญ่ ที่ดิ มาเบิ่งก่อนพี่น้อง งาม พุระ ใหญ่เติบพี่น้อง สองปีพี่น้องเอ้ยนี่ ระบบน้ำก็ได้ใช้สปริงเกอร์น้อยๆต้นละสองหัวสปริงเกอร์นี่ เพิ่งตัดหญ้าตัดหญ้ารอบต้นซะก่อน รอบทางข้างๆน้ำมันนี้ยังบ่ได้ตัดพี่น้องนี่ ตัดรอบต้นไว้ก่อน กล้วยก็ เป็นหมากได้ พุระ กล้วยก็ได้ เป็นหมากอยู่พี่ทางพี่ก็ได้ พี่ ปลูกกล้วยกินน้ำ คำซาทุเรียนเป็นหมาก <laughs> ดูดิโอ้ทางนี้ต้นใหญ่งามอยู่ ดิ งามงามงาม โอ้งามต้นต้นบักใหญ่ นี่นะ ต้นนี้ก็ได้ ยอดน้องโอ้ล้มล้มพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ ยอดมันพุ่นขนาดเลย โอ้อันนี้ได้ค้ำอันนี้ปลาโถเครือบักใหญ่ พุ่นนะ จุดได้ค้ำไว้อันนี้ <laughs> โพด พุ่น มามาทางแปลนพี่พี่น้องบ้านนี้ เบิ่งดูทางนี้ อันนี้ตัด สีแล้วแหละทางนี้ ดิ ทุเรียนพี่น้องเลย เคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยล่ะเทื่อหนึ่งแล้วตอน ยังน้อยอยู่ ต้นทุเรียนยังน้อยอยู่ สปริงเกอร์สองหัว คือกัน ปลูกไว้กินหมาก กล้วยก็ได้ พอได้กินแล้วก็ ปูนจูนันปลูก หลายอย่างอยู่ทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องมีอย่างแน่ ต้นมะเงาะอันนี้ ใหญ่เติบแล้วอันนี้ ล่ะ งามอยู่ เอ้มักซิดา โอ้ เด้อ ห่อไว้อย่างดี โอ้ กำลังห่อพี่น้องโอ้ดกเด้อนี่ เฮีย มักซิดามักฝรั่ง พี่ทุเรียนอันนี้ ต้นทุเรียนอันนี้ นี่ตัดหญ้าใหม่ๆอันนี้ เฮีย มักซิดา ฝรั่ง โอ้ เบิ่งก็เด้อ ห่อไว้แต่น้อยๆแบบนี้บ่ อ๋อโอ้พี่ๆกำลังเป็นดอกพี่ พี่ล่ะ โอ้ พูดอ่ะ สีสีดาแดง โอ้ ไส้แดงติทางในแดงเนาะบ่แม่นกิมจูบ่ โอ้ มีหลายอย่าง โอ้พุ่นกิมจู พุ่นหน้า โอ้ อันนี้คือบ่มาห่อซะนะนี่
ห่อบ่ทัน
ห่อบ่ทัน เออ พุ่นน่ะหลายอยู่เด้นี่ โอ้ยพอห่อไว้อยู่
โอ้หลายแล้วห่อ
อืมพี่น่ะโอ้ดกขนาดอันนี้พี่ซะพี่ พุ่นน่ะเมียนหมด
เออมันมันห่อบ่ทัน
อืม
มันสิอันนั้นเบิดแล้วพุ่น
โอ้พี่
พุ่นน่ะแม่มันอันนั้นเบิดนี่
ปาดโห
แมวมาจ่อบ่นี่
เฮ้ยมันใหญ่แล้วนี่คันห่อคันบ่ได้ห่อมันมีแนวจอติ
จ่ออะไรมันเด้
โอ้มันแก่แล้วได้นี่
แก้เบิดแล้ว
โอ้ พูดอ่ะ
บ่ค่อยหวาน
พันเนี่ยก็กิมจู
กินจูอันนี้
โอ้ดกขนาดเนาะ
แต่กินอยู่เด็ดเอาเมื่อดูเด้อ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้หน่วยงามอยู่ขนาดบ่ได้ห่อได้อันนี้ แม่พี่โอ้ยพอห่อไว้แล้วพี่หลายแล้วพี่
มันสิแมงห่อบ่ได้แล้วนะรุ่นนั้นก็ได้
ใหญ่แล้วห่อบ่ได้บ่
ได้แมงมันเข้าไป
โอ้ จักแล้วเคยนึกว่าใหญ่แล้วก็ห่อก็ได้
ห่อได้ตั้งแต่จำเงินเหรียญบาทนี่
อืม โอ้น้อยๆจังห่อเนาะใหญ่แล้วบ่ได้ห่อ อ๋อโทษดกขนาดใดไหนเฮ้อ
ห่อจะบ่ได้วะ
อืม
เป็นบ่ทันเลย
พูดอ่ะ อือหือ
มันอยากส้ม
อืม
มันค่อย
ส้มบ่
ส้มอยากส้ม
โอ้
ผมบ่ได้ใส่อิหยังมันนี่
โอ้เอาแบบธรรมชาติเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่พวกนี้
อ่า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 โอ้ โอ้หลายได้ พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ดก หมากสีดาหมากฝรั่ง
อืม
พันกิมจูอันนี้ อันตัวนั้นเป็นพันอย่างก็ตัวนั้นพัน
หงเปาสือนะ ฝรั่งไส้แดงหงเปาสือ
หงเปาสือ
อืม
พันแดง
พันแดง
พันทางในแดงเนาะ
เอามาปลูกใหม่พันน้อย
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นหงมี่นะ น้อยอะนะ
โอ้อืมอืม
เป็นแต่น้อยๆผู้ใดหั่น
แม่นเหรอ
ไปเบิ่งในแม่หมามันค่อยเก็บไปกินมา
อ๋อเป็นแต่น้อยมันหรอเดี๋ยวนี้
โอ้ยแต่เอามาเปลี่ยนเลย
เอา <laughs> ไปเบิ่งราสัน
ที่ดาวนะมันดกไว้
โอ้ โอ้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ ป่านนี้มันก็โอ้
ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ว้าโทษขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่ อืม
มีต้นนี้เกือบตายเนี่ยเอาไปให้ลูกกินแล้วมันสุก
โอ้นี่อ๋อ
เนาะ
โอ้
นี่ น้อยๆกิน
พันตะเฮานี่บ่ได้นี่ฮะโอ้โธ่มันเป็นหมาก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี่
อืมถ้าจะเอามาเปลี่ยน
นี่ต้นน้อยๆอันนี้
เปลี่ยนเลยผม
แม่ โอ้ยได้กินแล้ว <laughs> โอ้ได้การอยู่น้อยๆนี่ก็ดี
อืม
หนึ่งสองสามหมากอยู่ได้เลย
ดกจะได้เอาออกอะหั่น
อืม
เดี๋ยวมันเลี้ยงลูกบ่ได้
มันมันยังน้อยโพดเนาะ
มันยังน้อยหากระปุกเห็นเนาะปลูกได้เดือนเดียวนึง
แม่นอยู่ โอ้ยเอาหน่วยนี้ไว้ หน่วยนี้ใหญ่แล้ว เออเข้าท่าดิเดี๋ยวนี้
เป็นไว้รุ่นฝรั่งอันนี้
อืมพันอย่างก็นี่
เฟิ่นหงมี่อันนี้
หงมี่
เฟิ่นหงมี่ไส้แดง
เฟิ่นหงมี่
อืม
โอ้คือ
ข้างในก็ไส้แดงคือกัน
ซื้อเป็นตา เอายากแท้เลย
<laughs> แต่ว่าน้ำบ่แซ่บเท่าพันนั้นน่ะพันหงกว่าสี่
ซื้อในนี้นี่ซื้อมาทางจีนไว้จังสัน โอ้ ปาโถ จักหน่อยนี่บูดกินหมากไหมนี่ หมากเงาะแน่หมากทุเรียนแน่ หมากสีดาแน่ หมากสมพู่ก็มีผู้ ต้นนั่นผู้สมพู่ ผู้ใด อันนี้เด้อันนี้ต้นหยังอันนี้
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่นอคอหนึ่งอันนี้
โอ้นพหนึ่งที่ นครพนมหนึ่ง
เออ
โอ้พันคนซื้อพันได้นี่เนาะ นพหนึ่ง งามอยู่ได้เลย
เออค่อยหัก
งามเนาะใบมันอยู่ จนเป็นมัน
ฉีดยาเชื้อรา
อืม อืมลิ้นจี่ มีมาตัวนี่ลิ้นจี่หมักเงาะหมักทุเรียนหมักสี สีดา โอ้สมพู่ ครบอยู่นี่
จะได้กินบ่
อ่าโอ้ได้กินแม้รุ่นนี้แหละแต่หมักสีดายังได้กินแล้วนะหุ่นหุ่นหุ่นขาวอากลากเลยหุ่น <laughs> หมักสีดาก็ได้ โอ้ โอ้ยตัดจำจำนี่ก็บ่ได้หญ้าก็ได้
นะค่อยว่าสิจัดอีกรอบนึงอยู่
เออ
ค่อยเอาออกให้ก่อน
อ่า อันนี้ก็ต้นหมัก ฝรั่งหมักสีดานี่ก็ได้
ปลูกพร้อมกันทุกคน
เออ แก้วมังกรนั่นนี่ อืมกำลังสิใหญ่
ดูต้นเป็นดอกเป็นหมาก
ใส่
จะได้ต้นเงาะ
พุ่นเนาะ
เที่ยวเมื่อก่อนเป็นแล้ว
โอ้คือบ่สร้างอันนั้นออกเนี่ยซะ
ที่เขามุด
โอ้โห โอ้ยพี่นะ ต้นนี้มันใหญ่แล้วอันนี้ อืมเป็นดอกแล้วอันนี้ พี่ พี่ดะ แก้วมังกรโอ้ยได้เอาออก ดิ เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ได้กินหมากเลยได้นี่ อันนี้พอต้นมะเงาะมันใกล้กันขนาดเลย อืมอันนี้ก็ต้นมะเงาะ ใหญ่ไวมะเงาะนี่ ปีเดียวอันนี้ ต้นมะเงาะอันนี้ปีเดียวมันใหญ่หวาดไหวแท้ โอ้นี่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  พี่ดา พี่ดามา พี่ดาพี่ เริ่มใหญ่แล้วนี่แก้วมังกร แก้วมังกร น่ะ นี่ต้นม่วงเก็บแล้ว เก็บหมากมาแล้วนี่ โอ้ โอ้เงาะสองต้นนี่ขนาดเลย นะ ต้นมะพร้าวมี จักต้นสองต้นอยู่นี่ อืม โอ้ได้การอยู่ได้การอยู่ นะ เอา สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ